ครับเสี่ยเอกสวัสดีครับ
ครับ
อันนี้เป็นบ้านแม่ยายของเอ่อแม่คู่แม่เสี่ยเอกเนาะครับเนาะครับเป็นบ้านเกวันแม่ของเกวัน
ครับผม เนี่ยแม่ครูก็เคยมานี่แล้วมามานี่แหละ
ครับ ครับ
บ่เคยมาเมืองนี่เทื่อนึง
ครับมากราบมาไหว้เพิ่นครับอันนี้ห้องพระเพิ่นนะครับเนาะ
ครับนี่ห้องพระ
ไปตรงไหน
ครับ นี่นะครับเพื่อเป็นอ่าห้องพระอ่าของ
อันนี้ก็บ้านเป็นห้องบ้านเป็นบ้านบ้านรอบ
ครับเสี่ยเอกครับ ทั้งช่องได้ขออนุญาตเพิ่นแล้วนะครับเด้อขออนุญาตถ่ายเห็นมันงาม
ครับผม
ครับทั้งช่องได้ขออนุญาตถ่ายแล้วครับ
นี่แต่ห้องห้องสวยๆครับผม
ครับ ครับครับเพิ่นก็เป็นสายบุญด้วยกันครับ
ครับผม
ครับแม่ยายของเสี่ยเอก
เป็นพาเบิ่งไปเบิ่งห้องต่างๆครับผม
ครับเพิ่นก็เป็นสายบุญ ครับ จัดแต่งห้องได้สวยงามมากครับ
บ่ฉันมักโดเรมอนเบิ่งดู
บ้านเลขที่เท่าไหร่ก็เสียเกวันเนี่ย
หนึ่งเจ็ดสองค่ะ
อ่า บ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับเป็นบ้านเลขที่แม่ของเกวันครับ อันนี้
ไปเบิ่งของโดเรมอน
โอ
เบิ่งห้องโดเรมอ้น
สวยงามครับ สวยงาม
นี่ห้องโดเรมอน
ครับ
หนึ่งเจ็ดสองนะคะ
ครับบ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดสอง
ห้องโดเรมอน เลขออกมาเมื่อกี้เลขเจ็ดสอง
ครับ ครับก็บ่แน่นะครับคุณโอ้ยผมเลี้ยวไปเห็นตัวเลขบ้านแดงจึ้งครึ่งครับพี่น้องเอาซูมเลยครับซูมเลยซูม
ห้าหก
สองห้าห้าหก
มาเลยครับอืม
แดง
นะคะ
ว่าตัวเลขย่างออกไป
ครับ ครับพอตัวยากเลยครับ
ย่างออกไปยิ้มแล้วด้วย
ครับพอตัวเลขแล้ว
จะเป็นภาพของเขาขึ้นแล้วกัน
ครับ
ไอ้กองเขาไป
ครับ
จบเลย
ครับโอ้ตัวเลขแดงจึ้งครึ่งเลยครับ ครับกับบ่แน่นะครับเด้อสองห้าสองห้าห้าหกครับเป็นอาหารเย็นครับกับบ่แน่ครับ
เป็นอาหารเย็นเนาะค่ะ สองห้าห้าหก
ครับบังเอิญครับว่าพ่อพอดีนะครับ แบบบ่ตั้งใจเด้อ
ตัวเลขพอดีนะคะ
ตัวเลข
ครับ
ทาไว้แน่ว่า
อืม
ทำไมก็ได้
เอ่อแต่ง
คุณหาตัวเลขกันนะคะยังไงก็
แต่งบ้านนั่นสวยสวยสวยงามมากครับ
ไม่เห็นตัวเลข
ตรงกันกับเลขกันปูไปจุดได้ละ
ครับ
ครับ
เจ็ดเจ็ดหนึ่งสองหมดแล้วนนจะป่า
จ้ะ
ครับผม
แม่นครับ
อ้าเพิ่นบาปเอา
แต่งบ้านในเฮือนได้แต่งเฮือนได้งามครับ สวยงาม
ครับผม
วาดแต่ว่าแม่เป็นผู้ท่าสีวาดก่อนได้ค่อยท่าสี
ครับ โอ
ยื
้
เนียนบ่เท่าว่า
นเบิ่งยืนเบิ่ง
วาดวาดแล้วค่อยท่าสีเนียนเนาะค่ะบ่เลอะบ่ยังเลยบ่
ครับ
นี่ก็เป็นบ้าน
เลอะออกมาเลยเลย
ครับ
แม่เราเป็นคนท่าสีวาดเอง
เฮ็ดได้งามครับเฮ็ดได้งาม
โอ้อัน
เอฟ ซี ก็ว่าห้องห้องครัวงามๆไปถ่าย
แม่น
ครับอ่า
ห้องครัวให้งามๆ
เป็น
แม่เนียนบ่เท่า
เป็นบ้านในฝันก็ว่าได้ครับ เป็นบ้านในฝันก็ว่าได้
ห้องครัวใหญ่ดี
ในพวกหกอยู่แม่หันได้เมียน
ครับ ครับ
ครับ
แต่ของกิน
เมื่อผมมาถ่ายเพิ่นมักแล้วเพิ่นว่าห้องครัวงาม
ครับเออ
แต่ของกินท่านได้เก็บ
อันนี้อันนี้เป็นห้องครัวนะครับเด้อ
ครัวครับผมกว้างกว้างดีเฮ็ดอาหารสบายครับผม
ครับ ครับ อันนี้เป็นห้องครัวของแม่ยายเสี่ยเอกเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับ
มีเตาดูดมันความร้อน
เอ่อมีเตาดูดความร้อนพร้อมครับครบสูตรเลยครับ
ครับ
ถือหลักอนามัยครับถือหลักอนามัยเพราะว่าอยู่ในครัวมันจะบ่แออัดคันมีตัวดูดตัวนี้ครับ
ครับผม
ดูดขึ้นสู่อากาศเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับ
บรรยากาศดีหลังบ้าน
บรรยากาศดีครับ อ่า สวยสวยครับ อันนี้เป็นบ้านสวยหลังใหญ่ครับหรูหราครับ
หลังบ้าน ครับหลังบ้านก็ปลูกต้นบักนาวครับ
ครับ ครับโอ้หรูหราเป็นบ้านโอ้งามครับงามงามแต่งได้สวยงามมากครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจทั้งช่องยิ้มแล้วรวยด้วยครับเด้อ
ร้องเสียค่ะ
ห้องสวยๆ
อันผู้ใดอยากแต่งบ้าน
อ่ะ เจวันกินกล้วยครับบ่เนี่ยเรียกว่าเนี่ยสิมีเก่านะครับเด้อครับเจวันกินกล้วยครับให้ปัญหามาแล้ว
นอน แม่นวาดเอาเองนะคะบ่ได้ติดเด้อนี่
ครับ
เอานึกนี่แหละนึกว่าสติกเกอร์ไหม
บ่
โอ
บ่วาดเอา
แม่น
้อันนี้เป็นเป็นศิลปะนะครับเด้อ
วาดแต่เบิดเบิดทางหลังนี่วาดวาด
ถ้าเกิดถ้าผู้ใดสนใจนี่น้องสาวนี่ปีหน้าสิกลับมาอยู่บ้าน
วาดเอา โอ
สิมาเฮ็ด้งานอยู่บ้าน
น้องสาวเป็นงานอยู่ไสครับเนี่ย
ตอนนี้อยู่กรุงเทพค่ะอยู่ปทุม้
โอ อยู่กรุงเทพอยู่ปทุม
นี่เป็นคู่
สอนอยู่โรงเรียนเป็นครูครู
เรียนรับ
ครับ
ศิลป์
เป็น
อืม
อ่า
ค่ะ
รับใบ
โอ
เพิ่นก็จบครูศิลป์มา
้
ครับ
จบปริญญาครูศิลป์มา
ครับ รับรับใบปริญญาเลยครับเนาะอย่างสวยงามครับ
ค่ะ ถ้าผู้ใดอยากได้
ครับ
ติดต่อได้ทางกันเดี๋ยวน้องสาวเลยกลับมาอยู่บ้านละ
เกินดอกหยังเออเจวันนี่
ดอกซากุระ
ซัก ซากุระเด้เนาะนี่ครับเนาะครับอย่างสวยงามครับซากุระ
ค่ะนี่กล้วยค่ะกล้วย
กล้วยกล้วย
อันนี้กล้วยครับมื้อนี้ที่มีเก่าเด้อเลข
กล้วย
อ่า
กับอาหารแรง
เอากล้วยมีกี่ลูกคะกล้วยมี
เออ
กล้วยไม่กี่กล้วยมีห้า
กี่ลูก
ครับ
เก้าห้าค่ะ
อ่า
เอ้าตรงกับเลขปูพอดีปู
ครับอ้าว
จ้าเก้าห้า
บอกห้าเก้าแล้วค่ะเนาะ
เก่าไม่หา
ใบใบนะครับเก้าหาว่าซั่นเจวัน
ไม่หา
อันนี้ค่ะปูละหน่วยพอดีเนาะครบ
ว่าครับ ครับพูดน้อยโอ้ยขอบคุณครับ
ให้กินเรารวยเอาก่อนหมูอ่ะ
ว้ายเบิ่งนะครับนี่ว้ายเป็นแต่แซ่บครับ
ยิ้มยิ้มแล้วด้วย กินแล้วก็จะได้กล้วยกล้วยเหมือนกล้วยนะคะ
ครับ ครับ เบิ่งเบิ่งครับวิธีการกินกล้วยเห็นบ่ยากเด้กินแบบบ่ยากเลยครับนี่ครับเบิ่งเด้อครับอ้าปากขึ้นกว้างๆแล้วก็เอาอืมหวานดีครับ
หอมแก้ม
อืม
ไม่รู้จะทวงว่าไงคะก็ดูความน่ารักของยิ้มแล้วรวยแล้วกันนะ
ครับ ครับ เป็นบ้านที่ตกแต่งได้สวยงามครับน่ารักครับ ครับ ไอเดียแบบบ้านๆเฮาแต่ว่าเป็นโดเรมอน
ไปเลยค่ะจะนอนเว้นมาค่ะยิ้มแล้วด้วย
ครับแต่นอนเว้นดีแท้ครับ
เดี๋ยวสิพายิ้มแล้วด้วยไปกิน
อืม
หมากสลิงปิงต่อแล้วค่ะเนาะ
บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแท้เฮาล่ะมื้อ
นี่เจียวค่ะวันนี้
ครับอันนี้แก้วนะครับนี่แก้ว
ยิ้มแล้วด้วย เดี๋ยวสิพาไปกินสลิง้ปิงอยู่ต้นสดๆ
โอ เดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้ครับเดี๋ยวจัดให้
เออจริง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 
ครับสิไปกินสลิปปิงแล้วครับเนาะสดๆจากต้นติดตามครับ
ค่ะ ค่ะ
น้ำลายแตกขาแล้ว
อืม
คุณยิ้มเรารวยมานางอยู่นี่
ครับ ครับครับครับเดี๋ยวจัดให้ครับ ครับพุ่นเพิ่นกำลังหมุนเข้าไปป้าไป ยิ้มแล้วด้วยกับไพ่ได้แต่ไพ่ตะกองเข่า
แล้วต้องไปค่อยเอา
บายบักขามเกวันไหมานะครับเนาะ
อืมอันนี้ตั้งแต่พ่อเรามาปลูกไว้
ครับ
จ้า
อันนี้เป็นค่ายเครียดด้วยครับค่ายเครียดเป็นคลิปค่ายเครียดแล้วก็มาเบิ่งบ้านงามๆครับค่ายเครียดครับเพราะว่าอากาศมันร้อน
ค่ะ
ครับเฮาก็ครับ
เจ๊จะมู่เขาห่มนะคะมันร้อน
มื้อนี้ก็ออกจากหัวปูตาปูชีปะขาวเข้ามานะครับเนาะหลังจากไปทำบุญทำศีลมาแล้วก็เลยมาเล่นบ้านแม่ยายบ้านเจวันเพิ่นเพิ่นจะได้เอาบ้านเอาซองมาลงเนาะครับเนาะ
มาเจแต่มั่วค่ะมาคุยร่องมึงด้วย
เอ้ยบ่ได้ดอกน้ำลายแตก
อ่าเจวันจักบาทดูเป็นไงเออปวดพวกอันนี้แหละครับลีลาการกินครับบะหยาบักดิ้นกินสดๆจากต้นนี่ครับแบบนี้ครับมาเนี่ยนะครับเนาะนี่ครับเป็นโอ้เนี่ยมันเด็ดมาจากขวดนี่ครับสดๆเนี่ยกินแล้วมันมีวิตามินต่อร่างกายด้วยครับนะครับเป็น
นี่ค่ะ อืม บ่ต้องล้างค่ะ
เป็นยาระบายอ่อนๆครับเฮ็ดจริงตุ่งหลงสินะครับบีหน่วยหนวกอืมสีเสียบ
คุยหลายๆเนี่ยคุยหลายๆ
กุ้ยเกียร์หลายๆครับ โอ้ยอ้าปากคุณกวางมันได้องศาครับไปกิน
อืม สุดยอด
แซ่บ
<laughs>
แซ่บครับแซ่บนี่ครับมึงครับ อืม
ต้องถือไว้ให้ค่ะ
สดๆเป็นพวงเลยครับ
<laughs>
ตุ้ยครับตุ้ยอืมคุยแก้วแก้วก็เฮ็ดแซ่บครับ
อืมเจอเลยค่ะ
แก้วนี่ใส่หยังแน่นี่เกี๊ยววัน
ใส่
ครับ
อูมามิค่ะ
นี่ใส่พริกเกลืออะไร
โอ้น้ำแม่
โอ้ยอ้าปากกว้างๆนะครับเด้อเฮ็ดได้องศามันก็จะบ่เหี่ย แซ่บคักแซ่บเนี่ยอืม
เอฟซีตั้งบ้านน้ำลายไหล
อืม
เออ
นี่ครับเด็ดออกมาจากขวนสดๆเลยครับนี่ต้นต้นตะลิ่งปิงนะครับเด้อ
ดอก
เขาห่มเนี่ย
นี่ครับนี่เด้อ คุยเกียร์นะครับเด้อโอ้กินมันแซ่บกับแก้วเกียร์ ครับนี่ครับตุ้ยครับยังไงนะครับเด้อเรายิ้มเลยเว้ยกินให้เบิ่งครับ อ้าปากมันได้องศาครับอ้าปากได้องศาอ้าขึ้นกว้างๆกว้างๆแรงแซ่บ
ไอ้คุยตายเลย
เอาเลยครับเด้อ
โอ้
ระวังแต่พริกเกลือเข้าตาด้วยจ้ะ
แซ่บ
<chuckles>
ครับแซ่บอีหลีเอาอีกหน่วยนึงครับ
ของน้ำ
ครับอีกหน่วยนึงเนาะ
ห้องน้ำอยู่ไสน้อ
เอาเอามาอีกจักพวงแหน่ค่ะ
ครับ
เอามาอีกจักพวงหนึ่ง
มันดีต่อร่างกายได้เจรัก
อันพวกท่านเห็นกัน
ค่ะ
ครับอ่า
นี่เห็นปะค่ะ
หอมหวนพระรวยครับเกี่ยวนี่ครับสองหอมหวนเนาะเจรักเนาะน้องรัก
ค่ะ
ครับตัวยครับยังไงนะครับเด้อ
ตัวยอน้ำ
ด่าบ่ร่องบ่รู้ครับด่าบ่ร่องบ่รู้เด้อ
โอ๊ยดาพารวยก็กินและเปรี้ยวจี๊
ครับ ครับ
ดแต่ว่ายิ้มพารวยกินและหวาน
โอ้
อ้ายเจ้าเจ้าต้องกิน
หวาน
ยเบิ่งครับเบิ่งเบิ่ง
กินแล้วหวานหวาน
เบิ่งครับยังไงนะครับ
เจ้าต้องเอาหมดพวงนี้
เออ
เยี่ยม แซ่บ
<laughs>
อีกแล้วครับ โอ้ยปวดแล้วปวดแล้ว
<laughs>
น้ำ น้ำมันหลายบ่จ้ะน้ำ
นะ การพอดีกินครับ
กระเด็น <laughs> น้ำกระเด็นมา
พอดี
น้ำกระเด็น
แต่มันเสียบเลยครับมันเสียบมันเป็น
ยายน้ำลายฟงนะ
มันสมพอดีนะครับมันสมพอดีตุ้ยแก้วหลายนะครับเด้อแก้วกับเสียบเด้อ
<chuckles> โอ้ยหกหก
มีน้ำตาล มีเกลือเลยเนาะเกี่ยวกันเนาะ
อืม
ค่ะ
สูตรลับของเพิ่น
มีโอนามิพร้อมบ่นะ <laughs>
ใส่ ใส่ผงชูรสหน่อยๆครับแล้วน้ำตาลหลายๆจังน้อยครับมาตุ้ยจะหลายเห็นบ่ ครับอ้าปากกว้างๆมันได้องศามันสิแซ่บครับ
เป็นยิ้มแล้วด้วยกินน้ำลายแตก
ค่ะ
แซ่บครับแซ่บเนี่ย ครับ
จิ้มแน่ มาเจรักมาซิมมึงดูเอากูละ
สุดยอดครับทุกท่านมาซิมบัดนี้ครับมา
โอ๊ย
อ่า
มา
เปรี้ยวจน
อิ่มแล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้ว
ครับ สำหรับคลิปนี้
พี่ดามาซิมเบิ้งพี่ดา
ครับกับว่ามันมันบ่เป็นอะไรต่อร่างกายนะครับครับเป็นยา
โอ๊ย <laughs>
เป็นยาครับเป็นยาต่อร่างกายคือเป็นยาระบายอ่อนๆ
อืม
ครับ
เนี่ยค่ะ รสรสบะหมี่สารเคมี
อืมบ่มีสารครับบ่มีสารรสเด็ดออกมาจากต้นเลยครับ
บ่ฉีดยาฉีดหยังค่ะ
จากต้นนะคะแล้วก็
ครับ
จิ้มพริกเกลือนะคะ
อันเว้าซื่อซื่อจ้ะตาบ่ต้องหวาน
เออ <laughs> เสียบครับเสียบ
เจ๊แตงโมมาซิมค่ะผู้ใดบ่ได้กินนี่
มามามาครับมา
ผู้ใด
เว้ากันซื่อซื่อจ้ะ
ผู้ใด
ครับ
ตาบ่ต้องหวาน
บ่ได้กินนี่ถือว่าพลาดเด้อค่ะ
ครับเยี่ยมครับเยี่ยม
เบิ่งเพี้ยของเขา <laughs> ดาก
ครับเยี่ยมเลยครับ ครับ
ไอ้ นี่ค่ะโอ้โห
มีการห่อครับหน้าหน้าไงห่อพร้อมครับห่อพร้อม
เจ๊เอกมาซิมไหมเจ๊เอก
ห่อสลิงปิงครับ นี่ครับตุ้ยเลยครับ
มื้อเช้านี้มื้อเช้านี้ปู่ได้ให้
ว่า
เออ
แนวทางบ่
นะเจ๊เอกซิมด้วย
อืม
มื้อเช้านี้
ค่ะ
โอ้เค็ดเจ้า
โอ๊ยก็มีแต่ห้าเก้าล่ะปู่ว่า
อืม
หาเก้าโอ้ยกล้วยหาหน่วยพอดี
โอ้ แนวทางนะคะ
ว่ากี่กล้วยหาหน่วยพอดีเลยครับ
เนาะค่ะเนาะ
กล้วยหาหน่วย
เอาเสียเอกกันนะครับที่ของเสียเอกแล้วเห็นยิ้มด้วยกินแล้วอดบ่ได้
โอ้ย
คุยคุยข้ามยังไงเนี่ยโอ้ย
ด้วยโอ
อื้ม
ย เสียบครับเสียบเนี่ย
โอ้
อยู่บ้านเจวันจ้ะบ้านเจวัน
กินจนสลัดหัวนะคะ
อืม
หวานมากนะคะ
มากินมากิน
โอ้หวานหลาย
อ่าผู้ใดเบิ่งคลิปนี้จบก็คือสิได้ตัวเลขไปพร้อมครับ ครับที่ได้ปล่อยตัวเลขที่ปูเพิ่นให้มื้อเช้านี้ครับจะ
อ่า
จ้า
จัดให้พร้อม แต่ว่าต้องใจเย็นๆ
ตัวใดครับ ตัวใดครับเปอร์เซ็นต์
ครับฟังฟังคลิปบ่จบบ่ได้เด้เบิ่งคลิป
ห้าเก้าค่ะ
มื้อเช้านี้ปู่ก็ว่าหาเก้าจ้าหา
บ่จบบ่ได้ ครับเอา
ห้า
เก้า
ห้า
เก้า
กับอัน
เก้าเนาะ
หาเก้าเด้อครับเด้อ
แม่ครู่ฝัน
แม่ครูฝันเห็นนาคใหญ่จ้าเพิ่นละ
โอ
แม่ครู่ฝัน
ว่ามาบอกว่าหกส้อง
หกสองบ่
แม่ครู่เพิ่นว่ามื้อมื้อวานนี่ยามมื้อแลงอ่ายิ้มแล้ว
ค่ะ
อ่า
รวยได้กับแตงโมพารวยได้ขึ้นหอเอ่อกับพวกเกวันนี่ล่ะผู้เพิ่น
อืม
อ้าย
ว่าเด็กตัวนี้เพิ่นได้ไปฝันก็มันดึงลอตเตอรี่แล้วเนาะ
ค่ะ
จ้า
แสดงว่าเพิ่นได้ฝันแล้ว
จ้า
ค่ะ
ครับเพิ่นได้ฝันแล้ว แสดงว่าได้หาเก้าเว้นบ่น่ะไง
อืม
ฝันเลยหาสองสองหกบ่
อัน หกสองหกสอง
หกสอง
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 เต้โอ
ถ้าหาเก้านี่ปู่
้
หาเก้าเลข
บอก
โอ้หาหาเก้านี่เลขปูเนาะครับเนาะ
ปูเลขปูจ้ะ ค่ะแมน
เอาจัดไปครับ เอฟ ซี เขียนไว้เด้อก็สิเลือกก็สิเดี๋ยวก็สิลืมครับ
อืม
จัดเขียนไว้เขียนไว้
เออ
ครับ
เรารั่วเอาเสียเอกเป็นยังค่ะ
เสียบหลายครับเพิ่นเสียบหลายเอาอีกครับบาทด้วยเสียเอกเพิ่นเสียบหลาย
หวานหลาย หวาน
มาจัดจัดโอ้ย
ปวดพวกโมกแตง
เฮาบ่ต้องแย่งกันเด้อโอ้จะมันสดๆครับต้องดีอย่างซี่นะครับเด้อ
อันเขานี่ก็เอามากินกับหยังจ้ะเนี่ย
ครับ โอ้ยใบบักขามครับใบบักขามอืมถือนี่ไป
เออ
ไปไซเพิ่นย่านตายเขาเด้อค่ะพี่น้องเพิ่น
หาไอ้นะ ถือถือถือตัวแก้วครับ
คือ
พายติบเขามานำ
เครื่องเหลี่ยมตา
อืม
เครื่องเหลี่ยมตาครับหรือเหลี่ยมตา
อ้าย
เบื้องหน้าเลยค่ะเด้อ เอฟ ซี
หวานหลายพี่น้องเนี่ย
เอาเดี๋ยวสิไปเอาถุงไม้เก็บเอาค่ะ
ทางช่องแตงโมพารวยค่ะ
ฮะ
โอ
เดี๋ยวสิไปถุง้ไม้
โอ้ย
ย
เก็บเอานะคะนะ
สดสดพร้อมนะครับเด้อบัดนี้มีโนต่อมีโนต่อไปนะครับบัดนี้
อยากกิน อยากกินต้องมากินอยู่บ้านนะครับผม
อันนี้บักขามมันย่ายเจวันเพิ่นเอามาให้
อืม
เอา
ครับ
อันนี้เด้อค่ะ พี่น้องข้าวเหนียวเด้อจ้าบัดนี้
เข่าต้วยครับเข่าเข่า
เบิ่งน้ำครับบักขามใบเขาบัดนี้
ค่ะ
โอ
โอ้ย
้ยต้วยบัดนี้
เบิ่งคลิปให้จบแล้วก็สิได้เด็ดเด็ด
อืม
ครับเด็ดเด็ด
เด็ดเด็ดจากเนี่ย
ครับเด็ดจากต้น
เด็ดจากต้น
เด็ดจากต้นเลยค่ะพี่น้อง
เด็ดเด็ดครับผม
เด็ดจากต้นนะคะ
เขาใบบักขามครับโอ้ยจังสิเด้อ
นั่นเออ
ตาเรียกลอกๆเสียบไร
เอออ้อมโอ้
แขน
เสียบครับเสียบ
ฟันหนัง
ที่แบบว่าฟองเหนียว
โอ้ยคักหลายบัดนี้
เอา
เอาแบ่งกันมาเนี่ย
เอา สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่
โอ้ครับผม
จ้า
ะ
โอ้ยหวานหลายหวานหลาย
คลิปนี้ก็
ค่ะคลิปนี้ก็มีแนวทางนะเหมือน
ขอบคุณเอฟ
น้องการ์ตูนครับอ่ะครับ มาเบิ่งน้องการ์ตูนนะครับ เด้อ
ไม่ก็ได้
ครับน้อง
ก็เป็นยังไง
น้องการ์ตูนนี่เพิ่นกำอ่าเพิ่นเคยสาเพิ่นมีความนำพิเศษนะครับ เด้อเพิ่นกำเละข้าวกำข้าวสารให้ยายเพิ่นถือเลขน้ำลายงวดแล้วครับ เอามาลุ้นกันครับว่าน้องการ์ตูนเพิ่นจะกำให้ตัวใดเนา
แล้วที่กลับมาละ
แต่งแต่ง
ะ
อยากอาย
คันหาไป
ครับ
แจ้งขันหากินเขาด้วยค่ะเด้อค่ะขอ
แต่งคันหาก่อน เออ แต่งคันห้าขึ้นก่อนจ้ะ
บ่มีปัญหาเด้
ไปหาดอกไม้ค่ะ
ครับก็มาตามน้องการ์ตูนเนาะครับเนาะที่เพิ่นเคยให้โชคให้ลาภแม่ยายเพิ่นอ่าที่แม่ยายคือแม่เกวันเพิ่นเอ่อเอาเอาเพิ่นเนาะครับเนาะเอาเด็กน้อยคนนี้ล่ะเพิ่นกำข้าวสารให้อยู่เรื่อยครับถือเรียกมา สองสาม งวดแล้วครับเนาะงวดนี้เพิ่นสิว่าจังไดเพิ่นสิกำให้บ่บุนี่ก็รอจักหน่อยหนึงนะครับเด้อครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจทั้งช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเด้อ เอาซื้อยังไงเนาะ
อันอันนี้ชื่อน้องการ์ตูนใช่ไหมคะ
การ์ตูนครับ
อ่านั่งลงลูก
นั่งลง
สวัสดีค่ะก่อนจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้าจ้าสวยๆก่อนจ้าสวยๆจ้าสวยๆ
สวัสดีครับสวัสดีคร
จ้าลูก
วันันี้
บ
จ้าลูกนั่งลูกนั่งมา
น้องก็จะตื่นกล้องหน่อยนะคะ
อืม
อ่าอ่าจับมากลับมาไม่วัน
ครับ
นี่ กลับมาสิ
ตาม
อ่ะ
กลับแล้วลูกกลับเด็กเม็ดเนาะ
จำให้ดูหน่อยค่
ใช่
ฮะ
ะ
กำลังอาย
ข้างใน จำจริงจำพี่เอกก่อน
โอ้เอาเขาบ่เบิ่งดอกเขาบ่เบิ่งดอกทั้งนี้
จำมาเร็ว
เชิญเชิญ พระเอกจะมาจ่องเขา
บิด บิดบิดบิดมือ
มามา มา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  มา
เดี๋ยว
บ่เบิ่งดอกลูกบ่เบิ่งดอก
ให้โชคให้ลาภ เอฟ ซี ทางบ้านหน่อยนะคะ น้องการ์ตูน
เอ๊หยิบแล้วค่ะ
อ่าน้องการ์ตูนได้กำมาเลยครับเด้อ
อย่าพาลูกนันับก่อนนับก่อนอ่าพ่อเอกมานับก่อน
ครับเอ่อได้กำกำให้กี่วันแล้ว
ต้องหายางหนีกันถึง
อาจารย์นะ
หนึ่ง
นับป้องกัน
หนึ่ง
ครับ
สอง สาม สี่
สี่กำลังนับเด้อครับเด้อนับเม็ดข้าวสารที่น้องการ์ตูนได้กำครับได้ตกำขึ้นมา
ห้า หก เจ็ด
เดี๋ยวนะ
แปด
อ่า
เก้า สิบสิบเอ็ดอ่าสิบเอ็ด
สิบเอ็ดค่ะ
อ่าสิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ดเมียดวัน
สิบเอ็ด
วันทูคู่
อ่า วันทูวันคู่
วันคู่
สิบเอ็ดนะครับเด้อเอาไป
สิบเอ็ดนะคะ
ครับก็สิบเอ็ด
อืม
หนึ่งหนึ่งนะครับผม
การหนึ่งหนึ่งครับก็ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกันนะครับอาจจะเป็นอาหารแรงก็เป็นไปได้ครับเพราะว่าน้องการ์ตูนเพิ่นให้
ครับผม
อ่ะหยิบไปที่สองค่ะน้องการ์ตูนหยิบให้พ่อเอก
ครับ เอาล่างเด้อลูกเอาล่างเด้อลูกเด้อ
อืมอันนี้หยิบ้
โอ สองตัวท้ายนะครับเด้อ
ครั้งที่สองนะคะ
สองตัวท้าย
เยอะแยะเลย
ครับ ครับ ครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่
เอาลุ้นน้ำกันนะครับเด้อ
ห้า
ว่าเธอที่สองเลข
หก
เลขท้ายสองตัว
เจ็ด
จะได้ตัวใดครับ
แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าอ๋อใช่ไหม
คุณใต้ครับ
ล่างนี่ดีครับเพราะว่าเป็นหนึ่งในรถเนี่ยแล้ว
สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบพอดีเลย
อ้าวรถปู
ครับเอ้า
ยี่สิบ
ค่ะ
อ้าวครับ
สองศูนย์
สองศูนย์นะครับอ้าว
สองศูนย์นะคะ
มาแล้ว สองศูนย์
สองศูนย์นะครับสองศูนย์ครับโปรด
สองศูนย์กับ
ว่า
พิจารณญาณในการ
หนึ่งหนึ่ง
มือได้หน่อยหยิบได้หลายเลยเนาะ
รับชมนะครับด้วย ครับ
อืม
ทางช่องเป็นแค่แนวทางครับ
อืม
หยิบมาได้หลาย
เอ อ สรุปแล้วครับผม
พิจารณาในการรับชมนะครับสองศูนย์นะครับสองศูนย์กับหนึ่งศูนย์
อันนี้เอาไปเป็นค่าค่ะค่ะค่ากับนี่ค่ะของเที่ยงนี่ค่ะ
โอ้สองศูนย์กับสิบเอ็ดเนาะครับเนาะ
ได้จะซื้อไว้ทะรุ่นก็ได้ครับผม
ครับเออวัยรุ่นครับวัยรุ่นเพราะว่าเด็กนี่คนนี่น้องการ์ตูนเพิ่นก็เคยให้โชคให้ลาภมาแล้วครับ อืม
ครับ
งวดนี้ก็เอาไปพิจารณาญาณมันนะครับ เด้อครับเพื่อได้
แต่ยกมือเราจะเหนียว
ใช่
นี่ไม่ได้เหนียวไม่ได้เหนียว
ครับมีจักแนวลูก
มือจะเหนียว เหนียว
ครับ
เอาจะเหนียวนี่
เนาะมาตามหาน้องการ์ตูนก็ไกลเติบอยู่ครับ
กำข้าวสารนะคะ
ครับ
ก็ได้หนึ่งหนึ่งนะคะ รอบแรกหนึ่งหนึ่งรอบสองสอง
ครับ
คุณนะ
ศูนย์นะคะ
ครับผม
ก็ดูไว้เป็น
คุณนะ
แนวทางนะคะ ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางสื่อกลางมา
อ่า
ครับกับ
นำเสนอเท่านั้นนะคะไม่สนับสนุนให้เล่นพนันนะคะ
ครับกับเป็นสองศูนย์นะครับเนาะที่น้องการ์ตูนเพิ่นได้หยิบขึ้นมา
เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ
สองศูนย์กับหนึ่งหนึ่งครับกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจทั้งช่องยิ้มด้วยนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ